สวัสดีพี่น้องครับ
เลือกผู้แทนให้กาที่เบอร์ ถ้าเลือกตัวเธอให้ดูที่
หี
เลือกของกินของใช้ให้เข้าท่าต้องดูให้เต็มตา เต็มตา เขาดูกันที่ฉลากดูที่ฉลากดูที่ฉลาก
ท่านผู้เจริญ
สนับสนุนให้คนไทยเลือก
ชอบหี
อย่างฉลาด
ผู้เฒ่านี่ ยามเวลาเลาตั้งชื่อให้ลูกให้หลานนี่ เลาก็บ่ได้คิดพ้อตอนมันใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวแหน่เดะ คือจั่งว่างหั้นผมโทรไปเล่นกับแม่ผมก็เว้าหยอกเลาว่า เอ้อ อยากได้ลูกไผ่เดะเนาะ คันได้หลานนี่ เจ้าคิดชื่อหลานไว้ท่าเลยเด้อ ก็ว่าจั่งซี้ ยายผัดอยู่ไกลไกลบัดนี้เลาก็เลยเว้าดอดขึ้นมาว่า ให้มันชื่อเหย เหย ลูกกูต้องชื่อเหยน่ะ <laughs> เหยแหมสู เหย แล้วเลาบ่ได้คิดพ้อ คันมันได้เป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้านแหม คุณเหยสวัสดีค่ะ ท่านประธานคุณเหยอยู่ข้าง เหยแหมสู คันมันมีผู้สาวล่ะ แล้วผู้สาวต้องบอกเลิกมันเสีย เหย เราเลิกกัน โอ้ยแหม เหย โอ้ แล้วเด็กน้อยบ้านกูก็มีคนชื่อเหยพร้อมเด้มึง
พ่อใหญ่ ลูกชิ้นไม้ละเท่าใด
ไม้ละสี่ลูก
บ่แม่น ที่ถามนี้หมายความว่าขายจั่งใด
ขายนำตลาดนัดทุกวันอาทิตย์
กูสิได้กินอยู่บ่น้อ
ที่ถามนี้อยากรู้ว่าลูกชิ้นขายไม้ละจักบาท
ไม้น่ะมันบ่แพงเดะลูก มันไปแพงนำลูกชิ้น
ปะ บ่ได้ซะแตกดอก